แพนด้าอายุสี่เดือน พ่อแม่หอมแพนด้าเลย พ่อแม่บอกว่าแก้มแพนด้าเป่ง แพนด้าจะอมมือ พ่อบอกว่าห้ามอมมือ เวลาแพนด้าท้องอืด พ่อชอบเอามือมาลูบพุงให้แพนด้าเบาๆ ตอนแพนด้าอายุสี่เดือนตัวยังเล็กอยู่ แพนด้าจะเล่นของเล่นชิ้นนี้ได้ เพราะตัวยังเบาอยู่ แต่ยังไงแพนด้าก็อยากอมนิ้วอยู่ดีแหละพ่อ กว่าแพนด้าจะนอน แม่ก็ต้องกล่อม พ่อก็ต้องไฟเป ไฟแล้วไฟอีก แพนด้าก็ยังตาแป๋ว กว่าแพนด้าจะหลับได้ เห็นไหม ยากมากเลย ตอนหลับ แม่ไม้ก็กลัวยุงกัดแพนด้า ก็มานั่งเฝ้าแพนด้าอยู่ติดๆ แล้วก็ไฟเปให้แพนด้าหลับให้สนิท ตอนแพนด้าหลับ ก็ต้องดูว่าเสื้อรัดคอแพนด้าหรือเปล่า เสร็จแล้วก็ต้องปิดมุ้งกันยุงด้วย เพราะว่ายุงจะชอบกัดแพนด้า พอแพนด้าหลับแม่ไม้นั่งเฝ้าติดๆเลย แล้วแพนด้าก็ตื่นขึ้นมาอีกแล้ว ว้า ว ยายมาอุ้มแพนด้า ยายบินมาจากเวียดนามมาอุ้มแพนด้าเลย ว้าว ประทับใจแพนด้า หลานรักของยาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน